สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาชมทุ่งนากันนะคะ ท้องไร่ท้องนากองฟาง วันนี้คุณแม่ญาดาพามา ชม กองฟางกันนะคะ
ให้พันไปหาว่า
เห็นไหมคะกองฟาง
โอเคนะ
กลับบ้านกลับบ้าน101นะคะ วันนี้เรามาชม กองฟางอินกินโคลนสาบควายแบบท้องทุ่งนะคะ บรรยากาศแบบนี้หาที่ไหนไม่ได้นะคะ ธรรมชาติอย่างนี้ต้องแบบต่างจังหวัดเท่านั้นนะคะ สูดอากาศที่บริสุทธิ์มากเลย สบายสบายเลยเห็นไหมคะ เห็นไหมคะนี่ธรรมชาติจริงๆธรรมชาติจริงๆ มีกองฟางนะคะ กองฟาง กลิ่นไอแบบธรรมชาติมากๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหม เดี๋ยวเราพากันไปชมธรรมชาติกันดีกว่านะคะ เดิน เดินดูธรรมชาติท้องไร่ท้องนาต่างจังหวัดนะคะ ตามมาเลยค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้ท้องทุ่งต่างจังหวัดนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ชาวบ้านกำลังจะเริ่มทำนากันนะคะทำนา ต้นตาล กลิ่นไอท้องทุ่งนา เห็นไหมคะ ตามมาเลยค่ะ เรามาชมบรรยากาศแบบท้องไร่ท้องนากันนะคะ ที่แบบธรรมชาติมากๆเลยเห็นไหม อันนี้มีแต่ท้องไร่ท้องนานาข้าวของต่างจังหวัดกันนะคะ เห็นไหมคะ เขียวขจีแบบสูดอากาศแบบตอนเย็นๆแบบสบายมากเลยนะคะ เห็นไหมคุณแม่ญาดาพาชม ใครที่อยากจะอยู่แบบบรรยากาศอย่างนี้นะคะ เชิญได้นะคะ เชิญได้นะคะ ทุกคนนะคะ ทุกคนมีโอกาสนะคะ เลือกได้นะคะ ไม่ใช่จะอยู่แบบท้องไร่ท้องนา อันนี้กำลังหว่านข้าวกันนะคะ ชาวไร่ชาวนากำลังหว่านข้าว อันนี้ข้าวกำลังขึ้นนะคะอันนี้ข้าวกำลังขึ้นเห็นไหมคะ บรรยากาศดีมาก สูดอากาศแบบธรรมชาติธรรมชาติท้องไร่ท้องนาเห็นไหมคะ ดีมากๆเลยเดี๋ยวคุณ แม่พาเดินดีกว่า เลยเราเดินขึ้นกัน เห็นไหมคะ บรรยากาศท้องไร่ท้องนาต่างจังหวัดอากาศ สูดอากาศแบบเต็มปอดดีมากๆเลยนะคะ หลังจากที่เราอยู่ในเมืองกันมานานวันนี้ ถ้าไม่มีโควิด เราก็ไม่มีโอกาสจะมาอยู่แบบนี้นะคะ ต้องขอบคุณโควิดมากๆเลยนะคะ ที่เราเตรียมทำให้ เรามาเจอบรรยากาศที่แบบบริสุทธิ์อากาศที่ดีแบบนี้นะคะ อยู่แบบท้องไร่ท้องนา นะคะ สุดสายหูสายตามีแต่แบบนาข้าวทั้งนั้นเลยนะคะ อากาศดีตอนเย็นๆแบบนี้นะคะ อากาศดีมากเลยนะคะ
มีดอก
คุณแม่จะพาชมอากาศต่างจังหวัดนะคะ ดีมากเลย ดีจริง ๆ เลยเห็นไหมคะ นี่ก็จะเป็นท้องไร่ท้องนา นาข้าวนาข้าวโอ้โหสองข้างทางดูสิ
มะม่วงมะม่วง
สดชื่นสดชื่นสดชื่นมากเลยอากาศโอ้ยสดชื่น ไม่มีมลภาวะ ไม่มีอากาศเป็นพิษเลยนะคะ ดูสิคะ ท้องไร่ท้องนา โอ้อากาศสดชื่นสดชื่น นะคะอากาศดีมาก
กินดีมากเลยนะคะ
ๆชอบชอบชอบจริงๆเลย มาทุกคนมานะเรามาชมบรรยากาศ
อุ๊ย หมา
ท้องไร่ท้องนาอีสานบ้านของคุณแม่ญาดาเองนะคะบ้านของคุณแม่ญาดาเอง วันนี้มาเที่ยวกับ หลานหลานลูกหลานหลาน สดชื่นอากาศดี ต้องขอบคุณโควิดต้องขอบคุณ เลยนะคะที่ได้มีโอกาสมาแบบ นานหลายปีแล้วนะคะ ที่ไม่มีโอกาสได้มาแบบนี้นะคะไม่ได้มีโอกาสมาสูดอากาศที่บริสุทธิ์แบบนี้นี่ค่ะ ดีมากเลยนะคะ ทุกคนทุกคนมาเลยทุกคน มาสูดอากาศที่บริสุทธิ์ด้วยกัน ดีมากเลยเห็นไหมคะ ท้องไร่ท้องนา อีสานบ้านเรา ไม่ต้องมาอิจฉานะคะ ไม่ต้องมาอิจฉาคุณแม่นะคะ นะคะ อากาศแบบนี้นะคะ บรรยากาศอย่างนี้นะคะ หายากเลยนะคะ ถ้าฝนลงอีกสักหน่อยเขาจะมาส่องกบกันนะคะ คนอีสานก็สิเอิ้นว่าไต่กบไต่เขียดกันนะคะนี่ค่ะ หาได้นะคะตามท้องไร่ท้องนาแบบนี้ กบก็เยอะอึ่งก็เยอะ ค่ะ นะคะบรรยากาศอีสานแบบ บ้านเราอากาศสูดอากาศแบบบริสุทธิ์ ท้องไร่ท้องนา นะคะ ดีมากเลยนะคะ
ต้นมะม่วงต้นมะม่วง
มาสูดอากาศบริสุทธิ์ มะม่วงก็เยอะ เห็นไหมคะ
มะม่วง
ดีจังเลยดีจังเลยเห็นไหมอากาศสดชื่น มีสระมีอะไรสวนมะม่วงมะม่วงเราไม่ต้องไปซื้อนะคะ เยอะมากเลยใครอยากกินอะไรก็เก็บได้เลยนะคะ ไม่มีหวงนะคะ เต็มอยู่เลยค่ะมะม่วง มะม่วงต่างจังหวัด หล่นมาก็ ไม่มีใครกินเลยค่ะ นะคะ
ก็มีแต่
มะม่วงนี่ค่ะ มีกระรอกกระแตกินหมดเลยมะม่วง เห็นไหมคะ เราไม่ต้องไปซื้อไปหานะคะ อากาศแบบธรรมชาติเนี่ยค่ะเต็มเลยมะม่วงนะคะ
แล้ว
ค่ะ เต็มเลยมะม่วงแล้วมีสระด้วยมีสระ เล็กๆท้องไร่ท้องนานะคะ
สระว่ายน้
อากาศดีมากเลยนะคะเห็นไหมคะ ตามบ้านๆนะคะ วันนี้รับอากาศที่บริสุทธิ์กันแล้ว แค่นี้ก่อนนะคะขอให้ทุกคนได้เจอบรรยากาศเหมือนคุณแม่ญาดากันนะคะขอบคุณค่ะ
ำกดแล้วนะ กดแล้วนะ